สวัสดีครับนี่คือรายการข่าวสั้นได้ใจความครับการรวบรวมเรื่องราวของข่าวจากหน้าเว็บไซต์หนังสือพิมพ์ฉบับต่างๆวันนี้เราขออนุญาตนำข่าวเหล่านั้นกลับมารับชมกันอีกครั้งครับ ข่าวจากหน้าเว็บไซต์ข่าวสดออนไลน์ประจำวันที่ 23 ตุลาคม 2563 ครับเปิดโครงการเกษตรเป็นสุขช่วยเหลือเกษตรกรเพิ่มช่องทางกระจายผลผลิตเข้าถึงระบบประกันภัยเพิ่มรายได้ลดค่าใช้จ่าย สลายความเสี่ยง โครงการนำสินค้าเกษตรมาแลกซื้อกรมธรรม์ ง่ายๆแลกซื้อกรมธรรม์ประกันภัยด้วยสินค้าเกษตร เพียงนำสินค้าเกษตรเช่นข้าวสารสินค้าหัตถกรรมเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายท้องถิ่น สินค้าอุปโภคบริโภคหรือสินค้าอื่นๆตามที่บริษัทกำหนดมาแลกซื้อเป็นกรมธรรม์ประกันภัยได้ที่บริษัททิพย์ประกันภัยจำกัดมหาชนทุกสาขาทั่วประเทศครับขอขอบคุณเว็บไซต์ข่าวสดออนไลน์ประจำวันที่ 23 ตุลาคม 2563 สำหรับการเอื้อเฟื้อเนื้อหาของข่าวในคลิปนี้ครับ สำหรับรายการข่าวสั้นได้ใจความวันนี้ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้และกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้สวัสดีครับ